ศูนย์ภาษาลีดศูนย์สอบ IELTS อุบลราชธานีติวสอบครบจบที่เดียว สวัสดีค่ะซิสเตอร์ชื่อจุฑามาศ พันวิไลนะคะ เป็นสมาชิกของคณะภคินีรักกางเขนแห่งอุบลราชธานีค่ะ จบปริญญาตรีจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ดูแลซิสเตอร์ที่สูงวัยนะคะ แล้วก็บรรดาคนเจ็บป่วยนะคะ ในคณะค่ะ ที่ศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ในโรงเรียนอาเวมาริอา จังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับการเรียนที่ศูนย์ภาษาลีดนะคะ จะเป็นคอร์สติวเข้ม IELTS นะคะ เพื่อที่จะสอบเอาคะแนน IELTS เนี่ยนะคะ ไปสำหรับเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบสองเดือนที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆนะคะ คือตอนแรกที่มาเนี่ยก็จะมีการแบบเหมือน preview เหมือนทดสอบก่อนนะคะ ว่าแบบ skill เรื่องของ IELTS ของ Sister เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนแรกก็ได้ประมาณแบบ ห้าจุดห้า แล้วก็ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องได้คะแนนแบบ หกจุดห้า ขึ้นไปนะคะ เพื่อเพื่อที่จะใช้คะแนนเนี่ยไปสมัครในมหาวิทยาลัย เพราะว่าอย่างต่ำเนี่ยเขาต้องการคะแนน หกจุดห้า ค่ะ ก็พอในระยะเวลา สี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็มีอาจารย์ทั้งอาจารย์หน่อย แล้วก็ครูรวงนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากๆนะคะ ที่สอนตลอด สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงเป็นเรื่องของ listening speaking แล้วก็อีก สี่สิบ ชั่วโมงกับอาจารย์หน่อยก็จะเป็นเรื่องของ reading นะคะ แล้วก็ writing รู้สึกว่าเป็นการเรียนที่สนุกมากๆค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าอาจารย์แบบให้ความใส่ใจตรวจการบ้านนะคะ แล้วก็แนะนำทริคที่เราจะสามารถใช้เนี่ยไปทำในข้อสอบจริง และทุกๆสัปดาห์ทางศูนย์ก็จะเรียกเราเข้ามาเพื่อทำแบบเทสตลอดนะคะ เพื่อเพื่อที่จะแบบวัดระดับความรู้ของเราตลอดระยะเวลาแบบที่เรียนมาเลย ก็ทำให้ซิสเตอร์รู้สึกว่ามันเป็นการเรียนที่เราไม่ได้ทิ้งความรู้ไปในทีเดียวค่ะ เรียนแล้วก็มีการสอบวัดระดับไปเรื่อยๆ บางครั้งก็จะได้แบบคะแนนแบบอาจจะแบบไม่สูงมาก หรือบางครั้งก็แบบว่าทำได้ดีเกินคาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้ซิสเตอร์เองได้เก็บแบบว่าข้อมูลแล้วก็เก็บ trick ดีๆต่างๆที่อาจารย์แบบคอยมอบให้เราอะค่ะ เพื่อที่แบบมันจะได้แบบว่าไม่ตื่นเต้นมากเวลาที่เราเจอข้อสอบจริง ซึ่งพอเจอข้อสอบจริงก็ต้องบอกว่าที่ทางสถาบันนะคะทั้งอาจารย์อ่านแล้วก็ทีมทีมทุกท่านเลยนะคะ ให้ความแบบคือเป็นกันเองมากๆ แล้วก็ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรก ตั้งแต่ที่มาเรียนขั้นตอนจนถึงขั้นตอนที่แบบว่าสมัครสอบทุกอย่างแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก่อนวันสอบจริงก็ยังมีแบบให้มาทำ mock test แบบทำให้เราเห็นในระบบว่าเออในระบบการสอบแบบคอมพิวเตอร์จริงๆมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าพอใจกับผลสอบมากๆ แล้วมันก็เกินคาดเพราะว่าซิสเตอร์เองก็เป็นสอบเป็นครั้งแรก เราไม่เคยไม่เคยสอบ IELTS มาก่อน แล้วก็ถือว่าที่นี่นะคะเป็นเป็นศูนย์ภาษาที่ครบวงจรจริงๆค่ะก็รู้สึกประทับใจที่ที่ได้มาเรียนที่นี่